วัยใสฉลาดรู้เน็ตตอน โอ๊ะโอ๊ะระวังภัยนะจ๊ะ
วู้ฮู้ ในที่สุดก็เสร็จสักที คนหล่อเท่อย่างเราเนี่ยสุดยอดไปเลยนะทำสิ่งประดิษฐ์ล้ำๆเจ๋งๆได้ตั้งหลายอย่าง เอาไปให้หลานชายสุดที่รักดูดีกว่า <laughs>
เอ๊ะ เอายาหม่องไปเก็บไว้ตรงไหนนะ
หลานรักทำอะไรอยู่ล่ะจ๊ะโอ้นั่นเขาหนูช้ำอีกแล้วหรือนี่ ปู่มาถูกจังหวะพอดีเลยอ่ะแหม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  นี่คือนวัตกรรมใหม่สุดล้ำที่ปู่สร้างมาให้หลานรักที่ชอบทำตัวซุ่มซ่ามโก๊ะกังและจอมเปิ่นแบบซีรีส์เกาหลี นั่นก็คือ เครื่องโอะโอะระวังภัยนะจ๊ะ เจ้าเครื่องนี้จะคอยเตือนภัยอุบัติเหตุ หรือว่าแทบจะทำนายได้เลยว่าจะมีเหตุร้ายเกิดกับเราตอนไหน ว้าวเลยล่ะสิ มาดูวิธีการทำงานกันเลย เพียงแค่เราโหลดแอปพลิเคชันนี้เข้ามือถือ อ่ะ ลองเอาก้อนหินวางไว้ตรงนี้ แล้วลองเดินแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวดูนะ
ระวังก้อนหินข้างหน้า อีก1 เมตร อีก1 เมตร
สุดยอดเลยครับ คุณปู่สุดเจ๋งของผม ขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วต้องโหลดยังไงเหรอครับ
<laughs> อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อย่าเดินไปใต้ต้นไม้ มีลูกมะม่วงกำลังตกลงมา
อุ้ยสุดยอดไปเลยแฮะ ถ้าเราบอกคนในหมู่บ้านต่อๆกัน ก็จะกลายเป็นหมู่บ้านแห่งความปลอดภัยสินะ ดีเลย ฮีโร่ตั้มมาแววครับ คนในหมู่บ้านก็คง happy กับแอปที่เราแนะนำแน่ๆ
เฮ้ย แอปแจ้งเตือนเหรอ <laughs> จะเตือนให้ตื่นไปเลยทีนี้
2 วันต่อมา
พี่ตั้มมาช่วยกันเร็ว ตอนเนี้ยคนในหมู่บ้านวุ่นวายกันไปหมด ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
มีอะไรก็เคลียร์กันมาเลย หน่อยแน่ เอาฉันไปนินทาเหรอ
ดูพูดเข้า ใครกันแน่ที่นินทาน่ะฮะ
ตายหล่อน โกหกใครก็โกหกได้นะ แต่กับแอปนี่น่ะโกหกไม่ได้หรอกอย่าฟังซะให้เต็มสองรูหู
ผู้หญิงตรงหน้าคิดไม่ซื่อ ชอบเอาท่านไปนินทา ภัยร้ายระดับ10
อ้าว หาว่าฉันเป็นภัยร้ายระดับ10ไอแอปบ้านี้
นี่พ่อค้าทำไมเอาคะน้ามีสารพิษตกค้างมาขาย แอปมันบอกว่าผมกินแล้วจะตาย
บ้าเหรอ คนก็ซื้อไปกินกันทุกวัน ฉันไม่เห็นว่าใครจะตาย
ก็ในแอปมันบอกว่าอย่างนี้ ปริมาณสารพิษสูงมากทำให้ตายได้
กินแล้วจะตาย กินแล้วจะตาย
อ้าวอ้าวพูดอย่างนี้ก็สวยเซ่
ไม่สวยโว้ยหล่อมากกว่า
เรื่องมันมาจากแอป ใช่แอปเดียวกับที่พี่ตั้มแนะนำน้องหรือเปล่า นี่อย่าบอกว่าพี่ตั้มก็ไปแนะนำคนอื่นนะเอ้ยแอปที่ปู่สร้างยังไม่ชัวร์และปลอดภัย 100% เลยนะ
อย่ากลับบ้าน อย่ากลับบ้าน แม่ของท่านกำลังใส่สารพิษทำให้ขี้เหร่ลงในอาหารให้ท่านกิน
เฮ้ย บ้าแล้ว นี่มันไม่ใช่แค่ไม่ชัวร์นะ แต่มันไม่ใช่เลยมากกว่า ไอแอปบ้า แกโป๊ะแล้ว ฉันไม่เชื่อแกหรอก เพราะแม่ฉันน่ะเขาทำอาหารไม่เป็น
ทุกคนหยุดทะเลาะกันแอปนี้น่ะฉันคิดค้นขึ้นมาเองตอนนี้ในระบบมันขึ้นว่ามีคนแฮกระบบและทำการปั่นข่าวปลอมขึ้นมาเพื่อให้พวกเราทะเลาะกันเพราะงั้นอะไรที่ออกมาจากแอปไม่ใช่เรื่องจริงทุกคนลบแอปแล้วดีกันเถอะนะ
ป้าเจย
เฮ้ยต่อให้เราจะมีเจตนาดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่แต่ถ้าเราแชร์สิ่งที่ไม่ชัวร์ออกไปมันก็เกิดความเสียหายสุดท้ายแล้วก็ส่งผลเสียอยู่ดีเพราะฉะนั้นต้องคิดและเช็คให้ดีก่อนนะตั้ม
ครับปู่ผมผิดไปแล้ว
ค่ะคุณปู่ บางสิ่งที่เราแชร์และโพสต์ออกไป อาจร้ายแรงถึงชีวิตเลยก็ได้นะ อย่างถ้าเราแชร์ข่าวของคนคนหนึ่งที่ไม่เป็นเรื่องจริง เขาก็อาจอับอายและเสียใจถึงขั้นฆ่าตัวตายเลยก็ได้ รุนแรงจนต้องมีกฎหมายออกมาคุ้มครองเลยล่ะ ไม่ว่าสิ่งที่แชร์นั้นจะปลอมทั้งหมดหรือเพียงแค่บางส่วน ล้วนมีความผิดทั้งนั้นตามพรบคอมพิวเตอร์ เช่น โพสต์ข้อมูลปลอม ทุจริต หลอกลวง ภัยความมั่นคงปลอดภัย เรื่องก่อการร้าย เรื่องลามก หรือแม้แต่แชร์ข้อมูลทางที่รู้ว่าผิด ทั้งหมดเนี้ยมีโทษเหมือนกันคือ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
โอ้โห น้องพี่สุดยอดเลย
หนูมีลางสังหรณ์เลยค้นเรื่องนี้จากกระทรวงดิจิทัลมาเยอะเลยค่ะ
<laughs> แต่พี่พอจะรู้ว่าถ้าเกิดเราเจอข่าวปลอมหรือ FakeNews สามารถแจ้งหรือตรวจสอบได้ที่ www.antifakenewscenter.com ใช่ไหมล่ะ
ทีอย่างเนี้ยแหละรู้เชียวพี่ตั้ม แล้วนั่นคุณปู่ทำอะไรเหรอคะ
กำลังคิดเครื่องช่วยทำอาหารให้แม่ตุ๊กนะสิ
<laughs> ปู่ครับ ปล่อยหน้าที่ทำอาหารให้พ่อเขาเถอะครับ เชื่อผมเถอะปู่
จื้ยโว้ยวันนี้ใครนินทาฉันเนี่ยจำไม่หยุดเลยแฮะ
โถ่เว้ย อุตส่าห์แฮกระบบใส่ข้อมูลมั่วๆให้วุ่นวายทั้งหมู่บ้านจะสำเร็จแล้วเชียวอ่ะฝากไว้ก่อนเถอะ